สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะนุ้ยตอนนี้นุ้ยอายุ 38 ปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะคะนุ้ยมีปัญหาเส้นเข้าสะบักนะคะ เส้นเข้าไหล่ติดฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะไหล่ติดนานมากนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนเลย ก่อนหน้านี้ได้ไป รักษาด้วยการนวดคลายเส้นนะคะ นวดแผนไทยนะคะ ให้เขาดึงเส้นให้อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ไปรักษา ด้วยเพื่อนฝรั่งแนะนำให้ไปบำบัดด้วยวิธีการของหมอฝรั่งเนาะก็คือใช้ไฟฟ้าช็อตนะคะช็อตสะบักหลัง แล้วเขาให้ทำกายภาพบำบัดนะคะ นุ้ยก็ไปทำการกายภาพบำบัดมา แล้วก็ให้เพื่อนนวดคลายเส้นให้ทุกวันก็อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ จนวันหนึ่งอะค่ะ เมื่อตอนต้นเดือนมีนา นุ้ยได้มารู้จักตัวผลิตภัณฑ์วีนูเนี่ยค่ะ ก็คือมีคนแนะนำมาว่าให้ลองทานดูอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันลดอักเสบ มันช่วยเสริมมวลกระดูก ให้ลองทานดูว่าจะเป็นยังไง นุ้ยก็เลยได้ลองรับมาทานดูนะคะ ครั้งแรกนุ้ยทานจากขวดแรกค่ะ ก็คือ ทานไปได้1อาทิตย์กว่านะคะ ผลที่ได้ก็คือไหล่มันเริ่มคลาย เริ่มยกแขนขึ้นได้นะคะ นุ้ยเลยเริ่มรู้สึกตื่นเต้น ก็เลยทานต่อเนื่องมาทุกวันนะคะ ทานต่อเนื่องมาทุกวัน ไหล่ก็เริ่มคลายขึ้นได้ เริ่มยกได้ค่ะ หมดไปตอนนี้ค่ะ หมดไป2ขวดแล้วนะคะกำลังจะเริ่มเปิดขวดที่3นะคะกำลังจะเพิ่มขวดที่3อันนี้หมดไป2ขวดแล้วนะ ใช้เวลา2เดือนกว่า ตอนนี้ค่ะจากที่ไหล่ยกไม่ได้ ตอนนี้ยกได้แล้วนะคะ ยกขึ้นอย่างนี้ได้แล้วค่ะ จากที่เมื่อก่อนที่ยกไม่ได้เลย แล้วก็ไขว้หลังแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะไขว้ไม่ได้เลย ตอนนี้ไขว้ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าเกิดผลลัพธ์จริงๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ ใครนี่ที่มีปัญหาปวดอักเสบภายในนะคะ ตรงนี้เขาช่วยได้นะ ปวดข้อปวดเข่าเขาก็ช่วยได้ ตัวนี้ลองไปหาทานดู